วันนี้พามาดูเคล็ดลับเทคนิคเกร็ดความรู้การ ล้างผักกันครับ อันนี้เป็นผักคะน้านะครับ เราก็มาล้าง น้ำ เปิดน้ำไหลผ่านอย่างนี้ครับ เพื่อ กำจัดเศษหญ้าเศษแกลบครับ ล้างทุกใบอย่างนี้ครับ ล้างทุกต้นนะครับ ทีละต้นกันไปเลยครับ จากนั้นครับ เราก็นำไปหั่นครับ ท่านจะหั่นตามขวาง เป็น ยังไงก็แล้วแต่ท่านครับ จากนั้นครับท่านก็เอาไป ล้างน้ำอีกทีครับ ขยำหน่อยนิดนึงครับ ให้ท่วมนะครับให้ผักลอยครับ เพื่อจะได้ให้มีเศษหินเศษทรายลงไปอยู่ข้างล่างครับ สำหรับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ